สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็ตามประหัดมา หาปู่วัดโพธิ์ สวัสดีค่ะแม่วัด สวัสดีค่ะแม่พักกันเฮ็ดหยัง <laughs> นอนจำศีล <laughs> มีจักแม่ล่ะค่ะมื้อนี้ ฮะ สามแม่ ยายโผว่ามาจำนำบ่ บ่จำจักเที่ยอันบ่ จำแต่อยู่เฮียน สิมาหาปู่ค่ะ มาหาปู่ ค่ะ ค่ะโทรหาเพิ่นแล้ว ค่ะ มาแต่บันบากพี่น้องบันบากบอกยายโผแหน่ พี่น้องบันบากมานี่หลายเที่ยล่ะ มาเอาตัวดีนำปู่ บากวงเหนือสว่างนี่ บ้านผัวยายโผ <laughs>
เราบ่มาจักเที่ยดอก
บ่ เล่าคนทงคนทา เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เล่าขยันไปทางนั้น
ใช่เราผู้ใดเจ้าสิไปหาใคร
หาปู่นี่ล่ะค่ะ จ้า มากับลูกหลายคนอยู่ บ่ต้องห่วงดอกเขาบ่ได้มาคนเดียว มากับลูกชาย ลูกสาว หลานสาว
เว้ยข่อยมีเงินข่อย ได้หลายนี่
ปู่วัดป่าค่ะท่านผู้ชม
ข่อยลงแล้ว
เอาใส่ปู่กุดปู่
เจ้าว่าซื้อหลายหลายแต่สองหลายนี่ก็ว่าหลายเนาะ
ผมบ่มักเว้ยสี่หกมันบอกคือเทียหลายปีแล้วบอกคือเทีย
ตามเรื่อง
เลขสี่หก
ปู่ใส่หลังคาปู่สิส่งให้เบิ่ง
ที่ห้องน้ำกับเฮ็ดทึ่งไม่ก็เลย
ฮะ มุงยัง
บ่แล้ว มื้อเดียววันพาก็เลยบ่เฮ็ดบ่ได้ไปซื้อมาไว้
อืมได้ครบยังสังกะสี
บ่ทันได้เฮ็ดไปซื้อหยังมีแต่รอว่าวันศีลแล้วหลังวันศีลเขาจะไปซื้อ
อืม
เหลือหาแผ่นหนึงดอกเพราะว่ามันสิเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดห้อง
บ่ แผ่นหนึ่งมันเท่าใด
ที่ลายมันนั่น
ซี่ไล่บ่ปู
แค่เหรียญเม็ดละ ร้อยเนาะ
โอ้สี่ลาย
เฮาไปซื้องวดก่อน
ซี่ไล่
สี่ลาย
อยู่บ้านหนองแวงตาล
ซี่ไล่แพง
แผ่นละร้อยจักจักเม็ดละปู่แผ่น
สามเมตรมันมันหาแผ่น
สามเม็ด เม็ดละสาม
แต่ว่าสิเฮ็ดซุมนี้นำ
เม็ดแผ่นละสามร้อย
ถ้ามันเหลือก็เฮ็ดก็พี่ต่อจังซี่นะ
แผ่นละสามร้อย
แม่น
ประหัดสิมาถวายปู่เท่าใดมื้อนี้
แม่เมียนี่
บ่ แม่ถวายห้าร้อย
อันใช่ละอันซ่องมาใส่ปูซ่องบ่
ถวายทำบุญนำปู่สังพอได้ส้น
แล้วไหน
หลังคา
ก็ดีเบิดนั่นล่ะใช่ป่ะ
ใหญ่ ชาติหน้าก็ได้ส้นหลังคาไป
คนหน่อยก็มาตัว
เป็น
ใส่ซองก่อน
ใส่ซองน้ำปู
ว่าเขาสิเว้าสู่เจ้าฟังอยู่ว่านี่ได้เต็มๆเลยเด้
มันได้ปู
นี่แหละมันสิมานี่เจ้า
งานเห็นบ่
ผู้ขาจำปู่บ่ได้เอ้าปู่บุญโฮมปู่วัดใด นี่คุ้นคุ้นอยู่ว่าซั่นเด้บัดนี้ถามพระหัตถ์พระหัตถ์โอ้ปู่วัดป่าว่าซั่นเด้
เนี่ยมันอยู่พี่น้ำปูบ่บ่มีผู้อยู่น้ำเพิ่น
คือย้ายมาวัดบ้านซั่นดอกแต่ก่อนคืออยู่วัดป่า
อยู่วัดป่าพุ่นแหล้ว
บัดนี้คือย้ายมาวัดบ้าน เคยอยู่แต่ในป่าสันโดษบัดนี้
บัดนี้ก็
คุ้นเคยบ่ล่ะปู่พออยู่ได้บ่
ก็มันก็มันก็บ่สู่พุ่นแล้วสู่น้ำปลาพุ่นน่ะ
บ้านปูที่ปูนี่
ฮะ
บ้านปูที่ดี
บ้านปู่บ่อยู่นี่
แม่น
ครับที่นี่
เอ้ารู้จักยายโพ
จักเบิดแล้วละ
บ่ <laughs> โอ้ย
บ้านปูที่หมู่นี่
ไปพุ่นก็มีญาติคือกันอัน
อยู่บ้านปู่ก็คือบ่อั่นอั่นนำเขาเจ้ามีเงินนั่นนะ
ยายโผคือกัน ก็
ลูกหลานยายโพเขาเจ้าก็รวยอยู่
จังซี่แล้วมัน มันคันเฮาบ่อยาก ไปยุ่งบ่เพราะมันมีวัดสองทางเลยคันเฮาอยากให้ไปขอ
อืม บ่ เอามีจากวัดปู่บัดนี้
วัดป่าวัดบักใหญ่หนึง
วัดป่าเอาอยู่ทางใด
อยากให้ไปเห็นอยู่เพิ่นกำลังสร้างคือกัน
อ๋อเจ๊แดงก็บ่ทันเห็นเดะนี่
อยู่บ้านไหนปูวัดบ้านนี่บ่
กำลังเฮ็ด บ้านนี้ล่ะ
สองวัน
อยู่บ้านเฮา
โอ้แม่นจังวะเพิ่งรู้ว่ามีสองวัด
สองวัด มันได้แยกกันไปมันก็เลยบ่อยากรบกวนเขาเจ้าก็เลยว่าเออ
อ๋อ
ค่อยเฮ็ดค่อยไปนี่ละ
เออส่ำใดก็ส่ำนั่น
เพื่อ
สวัสดีครับผมสวัสดี
ล่ะปู่
แล้ว
ที่
จั่งเป็นบุญ
แต่ผู้จะพาซั่นดอกว่า
ทางช่อง พหัสคนเดิมครับผมเนาะมื้อนี้ครับ
ค่ะ
ก็สิเอา
มา
อะไรคำแพง
น้องคำแพงกับแม่น้องคำแพงครับ
ยิ้มใส่กล้องพุ่นน่ะ
นี่ครับผม
แฮ่ๆสวัสดีค่ะ
มากับแม่ครับผม วันนี้มาตามเลขปู่วัดป่าให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่า เลขปู่ครับผมเคยเข่าบ่อยมากเมื่อก่อนนี่ครับผม สามตัวก็เคยเข่าครับผมเนาะ ตอนนี้ครับผมขอพรรษาเดปู ไงมันอยู่นี่อืม
ก็ออกพรรษาเพิ่น
ออกพรรษาไงเป็นหมู่กองมาปู
โดนแล้ว
ออกพรรษานี่อาจจะขึ้นภู
เป็นผู้
ไป
ครับ แม่ถ้าบุญกับปูครับผมเนาะ
อืม
ไปเรียนกรรมฐานเบิ่งอีกรอบสอง
ห้าร้อย แล้วก็น้องคำแพงคำกับปูหนึ่งพันบาทครับผมนี่ครับ
ทั้งแม่ทั้ง
คุยกับปู่เมื่อวานนี่ยังจำบ่ปู่บ่ได้เดะ
ปู
คุ้นๆอยู่ชื่อนี่หั้นดอก
ทั้งสิเลิกวรพรติ
ครับผม
ปู่วัดใด
วรพรบ่
เอารับ
รับปู่เอาเลย
รับติ
ปูเอาเอาครับผม
รับให้บุญให้พรแหน่สิได้ถูก
ครับผม
เอาน้ำจากใจเฮา
ส่งไปสี่หกก็บ่อันนั้น
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโททินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพะลังอายุวัณโณสุขังพะลังสาธ
สาธุ
ุ
สาธุ
สาธุ
เจริญ
สาธุ
ครับผมเนาะ
เจริญ
สมพรปู่ให้เนาะค่ะเนาะ
ความสุขทั่วหน้าเด้อ
ครับผมปู
อ่าถือขอสำคัญถือเลข
งวดที่แล้วปูส่งให้นะปูเนาะ
ปู่ส่งให้เจ๊แดงอยู่สี่หก
สี่หก ครับผมส่งให้ผมอยู่สี่หก
จะไปสิไปมัก
อยู่บ้านอยู่บ้านก็บอกเขียนให้พ่อพ่อนั่นก็
บ่
มันมาปู
บอกบ้าบ้า
เออ
นี่โอ้ย
โอ้
ก็คือว่าหั่นล่ะเขาเจ้าศรัทธาคนละศรัทธายาม
ครับผม
ค่ะ
ถือก็ว่า
ครับผมปู
เพ่นออกไปจังซี่ก็เลย
ครับ
เออ
มันก็เลยบ่แข็งแรง
ค่ะ
อืม
บ่เป็นหยังดอกปู่
ความความศรัทธาบ่แข็งแรงมันก็เสื่อม
ครับผมแมนอยู่ครับ แล้วปูออกพรรษาอย่างไรใส่ปูออกพรรษา
ก็สิไปพุ่นละคำบอนคำเลาะพุ่นละ
มองเก้าบอกแค่มองเก้านะอ๋อมองเก้า
เก่าพุ่นละแต่ว่ามันสิมีผู้มี นั่นอยู่หั่นนี่พระครูอยู่หั่นนะ
ครับผม ครับผม
บ่แม่นวัดอันอันนั่นตั่ว
วัดกะโลงกะโลงเขา
วัดภูยอดรวย
อ๋อ
ก็ว่า
วัดกะโลง
อืม
วัดกะโลง
ผมเคยผ่านอยู่ครับผม
มันมัน
เคยผ่านอยู่
มันเป็นป่าเห็ดแล้วมันเป็นแต่นั่งภาวนาดีคือหยังนี่
ก็พอดีล่ะ
ครับผมปู
พาก็ไปหั่นละ
ปู่
ครับผม
กันยามนั้นสิได้ไปเก็บเห็ดพร้อม
ก็เลยว่าโอ้ยปู่บ่มีผู้อยู่นำ
<laughs>
เพิ่น
สิได้ไปเก็บเห็ดพร้อม
ม่วนไว้อยู่เด้
นี่ครับผมเนาะเมื่อก่อนผม
ปู่มีผู้อยู่ปีนี้ก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่น
ปูโด่งดังมากครับผม
เพราะว่าคันบ่อยู่แล้วมีผู้ใดเฮ็ดเด้
เคยเคยเข่าสามตัวบ่อยมากครับผมเนาะงวดที่แล้วครับผมปูทรงให้ครับ นี่ครับ
ส่งให้แม่คือกันนี่
สี่สี่หกเจ็ดสี่ครับผมนี่ครับ
สี่หก แม่น
งวดที่แล้วครับ
ส่งให้สองตัวเนาะปู่
ครับผม
งวดนี้ส่งให้ตัวใดบุลืมแล้วบ่ได้เข้าเบิ่ง
เอาปู
เป็นหยังดอกก็เขียนเอาไหม
ทันนะครับผมงวดนี้ฟันดีบ่ครับผมงวดนี้
ก็ฝันดีก็คือเก่าหั่นละ
ครับผม
เพิ่นก็มาย้ำอยู่เด้
ไม่ย้ำสิครับผม
ย้ำตัวนี้ละ
ตัวใดปูไป
เพิ่นบอก
<laughs>
สิเขียนคือสิ
บ่ได้เพิ่นเขียนให้เขียนเขียนให้
สิสิสิเว้าเอง
ว่าเลยครับผมปูบ่เป็นหยังครับผม
ให้เพิ่นเขียน
เพิ่นมาย้ำให้ จังซี่มันศูนย์สองสี่แม่นบ่
ครับผม
บัดนี้เลยไปจุดธูปอีกได้
ครับ
ได้อัน สอง หกห้านี่ห้าหกนี่ล่ะ
สองห้าหกค่ะปู่ปู่ส่งให้
สอง ศูนย์สี่บทที่เหลือปู
ศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
หรือศูนย์สี่สองนี่ล่ะ
ครับผม
เฮาก็กลับเอา
ครับผม
แต่ว่านี่ วัง ข่อยสิไป ขออันบิณฑบาตนำแม่เพิ่นเพิ่นมาบอกย้ำ
ครับผม ครับผม
หกเก้าลางเด้อลูก
อืม
ลางหกเก้าที่ปู
อืม
ๆที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดตัวนี้
ครับผม
ที่แรกสิบ่เฮ็ดงานต่อเนื่องบัดนี้
ครับผม
แม่นบ่เจ้าบ่เฮ็ดว่าซั่นว่ามาบอกแม่เฮ้ยลูกบ่
<laughs>
อืม
เฮ็ดสนอกว่ามันบ่มีงบสนอก เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดว่าซั่น
ครับผม
หกเก้าเด้อว่าซั่น
หกเก้าล่างที่ปู
งวดก่อนก็สี่หกเนาะ
ครับผม
บอกเบิดสุคนเลย
แล้วปูไม่ออกถือบ่ครับผมปู
หึ
ไม่ออกถือบ่ครับผม
ไม่ว่ากระทึกนี่ล่ะ
ถือสี่หก
สี่หกกระทึกก็เจ้าก็ว่าบ่ถึกจังซี่นะมันก็เลย
<laughs> อ๋อ
ศรัทธาจุดนั้นมันก็เลยห่างหายไป
ครับผมปู
เขียนให้กับมือผู้ถือก็ถือหน่อยผู้บ่มีเงินก็บ่เชื่อบ่ซื้อสินะ
ครับผมปู
ต่างคนต่างบ่มีมันก็เลยโอ้ มันที่ดวงคืองวดอัน
น้องกำแพงอารมณ์ดี
ห้าห้าสาม
ครับผมปู
สาม
อ่า
สองแปดสองแปดบอก ให้กับมือเองบ่ซื้ออีก
ครับผมแปดสองนี่ที่ปู
แปดสองบ่ต้องกลับเลย
ครับผมเจ็ดแปดสองนะอืมครับผม
น่ะ ห้อยมันเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็บอกอันนั้นอยู่ดี แต่ว่าเฮานั่น ความว่าย้านไม่ออกบ่มีเงินซื้อย่านเพิ่นซื้อแล้วมันเป็นทุกข์ก็เลยเขียนให้ก็แล้วไปโลดจังซี่นะ
ครับผม อ๋อ ครับผม
เฮาบ่ไปจำจี้จำไสกับเจ้า
บุญไผบุญมันเนาะปู่
งวดนี้ที่ปูมาย่ำล่างที่ปูหกเก่าที่หกเก่า
ตัวเจ๊แดงสิได้เงินบ่คือบ่มัก <laughs>
เก้าล่างครับผมเนาะ บนนี่ปูบนนี่ปู
บน
ครับผม
สองหกห้า
สอง
สองห้าหก
สองห้าหกติปู
เลขกันก็สี่สองสองสี่
อ๋อก็มีอัน ศูนย์สองสี่กับสองห้าหกครับผมปูเห็นอยู่ครับ
ที่ข่อยส่งให้ล่ะถ้าว่าเฮา เอาจริงๆแล้วถ้ามัน เล่นล่างอย่างเดียวนี่ก็หกหกเก้าเก้าหก
หกเก้าเก้าหกเม็ดเดียวครับผม
คือตัวเน้นเฮานี่
ครับ
ว่าต้นมันอาจจะมาหลอกเฮา
ครับ
หรือมันอาจจะเป็นตัวตัวพระเอกก็ได้เด้บ่
<laughs>
ห้าสิบบาทคูณห้าสิบบาทได้เท่าใดสามตัว
โอ้ได้หลายเลยปู
ได้เด้เฮาลองมือเป็นหยัง
ครับผม
สองหมื่นห้า
โอ้ย
สามหมื่นหมุนต่อแม่
คิดซะซื้อเหล้ากินกันจังไดก็นั่นเนาะ
กับอันโตด
ครับผมปู
โตดมัน
ลองซื้อเบิ่งแล้วล่ะ
ครับผม
แต่ว่าเฮาก็ ซื้อ คือกัน ผู้เขาเจ้าซื้อเลขเขาเจ้าสิฮู้ฮู้ได้ฮู้เสียอยู่ดอก
ครับ
คันเฮาเป็นแนวทาง คันเฮาไปเอาแต่เอาเลยเอาเลยสิมันสนับสนุนมันมัน
ปากกาเขียนมาบ่กองประหัต
อาบัติบักอย่างไงพุ่นเด้
ครับผมปูครับแมนอยู่ครับ
ก็ข้อยก็บอกแค่พิมพ์แล้วเลย
จังเด็กคือวันจังเด็กคือยำมันหกเก่าปู
จักก็บ่รู้คือกัน
เพิ่นย้ำมาจั่งซั้นเนาะปู่เนาะ
อ๋อ
เพิ่นย้านบ่แล้วจั่งใดแหล้ว
ครับผมปู
บอกว่าบ่เฮ็ดแล้วเด้ผมเมื่อยแล้วผมบ่มีงบแล้ว
เจ้าที่เหนือปูเจ้าที่ทางนี่บอก
เจ้าที่เฮาเพิ่นมาบอกสาม สี่งวดแล้วเด้
อ๋อ
ที่ที่มากับเจ้ามามื้อแรกนั่นล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ มันก็เลยบ้า เพิ่นสิเพิ่นสิเห็นอยู่ดอกติ
ครับ
ว่า ความเป็นไปเป็นมาความเจริญของแต่ละบุคคลมัน
มีปากกาเขียนบ่พหัส
ดวงดวงเฮามัน
บอไปแล้วน้ำ
เดี๋ยวขึ้น
ดวงเจ้าสิแม่นมาค้ำมาชูข้อยอยู่ดอก
เดี๋ยวขึ้นตัวเลข
ครับผมปู
เพราะว่าอยู่ห่างไกล
ครับ
กันปานใดเฮาก็ได้มาพ้อกัน
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งข่อยเวลาข่อยตกทุกข์ได้ยากหรือข่อยอยากสร้างจังซี้
ครับ
ข่อยก็ขอความ อนุเคราะห์เจ้าก็อนุเคราะห์กลับมาโดยที่ว่าบ่บ่มีข้อกังขา
ครับผมปู
ข่อยก็ได้บุญนำเจ้าเด้
ครับ
และเงินทุกส่วนทุกสบาท บ่เคยใช้
ครับผม
ซื้อของอย่างเดียวให้ได้กุศลเบิดทุกคน
สาธุครับผมเนาะ ครับผมปู
สาธุค่ะปู่
คือจังอยู่หนองแวงตาล
ครับผมแมนอยู่ครับ
ข่อยมาแต่โตเด้
ครับ
ข่อยเฮ็ดแล้วข่อยก็มาแต่โตเด้
อืม
ข่อยอยากให้ผู้เฮ็ดนั้นได้กุศลหลาย
ครับ
เฮาเฮ็ดได้ความดีเนาะข่อยแฮ่งย้านโพดไปย้านแต่ขอแต่เงินก็เลยโพดเลย โอ้ย ย้านขอเงินขอทอง
ต้องเป็นหยังดอกปูครับผมครับ
โดยเหตุ บ่มีเหตุผลไปใส่คือจัง ข่าวล่ำลือ พระหาขอเงินนี่ซั่นบ่
ครับผม
ข่อยก็ย้านถือไว้ข่อยก็เลยโอ้ย
เจ๊แดงคุ้นคุ้นบ่ ปู่นี่คุ้นนะคุ้นหน้าก็คุ้น ชื่อก็คุ้นนึกบ่ออกว่าอยู่วัดบ้านใด
อืม นี่ครับ ปูบาครับผมเนาะ
ถ้าแม่
ครับผมปู
แดงเฮาแตะกี้ก็ไปเฮ็ดเตาอบเพิ่นก็ไปซอย
ครับ
ตั้งว่า
เห็นใน
ผมปู
ห้าพันพุ่นตัว
โปรไฟล์
ครับผมแมนอยู่ครับผม
ห้องน้ำอีกเนาะ
ห้องน้ำเพิ่นก็ใส่ห้องน้ำหมดเกลี้ยงตับ
แม่น
ครับผม
งามคือหยังนี่
แม่นค่ะ
ถ้าฮัดก็ไปเห็นตัว
แม่นอยู่ห้องน้ำก็งามเนาะ
ครับผมเห็นอยู่ครับ นั่งงามอยู่
ร่วมกันเฮ็ดกันสร้างนำปู่วัดป่า
เอาแล้วปูเป็นออกไปจากหันปูบ่เนี่ย
เพราะว่าข่อยบ่มีผู้ใดอยู่กับปู่ เพราะว่าข่อยสัญญากับเพิ่นแล้วสามปีข่อยสิข่อยสิมาหา
อ๋อ มานี่ครับผม
อ๋อ
ก็เลยมาหาตัวปีนึงข่อยก็มา
บัดนี้พระหัตถ์เอาชื่อปู่วัดหยังนี่
อันใดบ่ดีข่อยก็เลย
ปู่วัดป่าคือเก่าบ่
ปูวัดป่า แมนแมน
ข่อยก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่นประตูโค้งทาสีโบสถ์อีหยังข่อยเฮ็ดเบิด
ครับผม
แพ้แน่เจ้าของแน่ข่อยบ่มีเงินจักบาทเด้อเที่ยก็ทางเที่ยก็ซื้อเลขจังซี่นะ
ครับผมอ๋อ
ก็มีนั่นแหละลูกน้องที่
งวดนี้ปูไหแม่ครับผมเนาะ
ค่อย เฮ็ดค่อยสร้างซอย
บนครับผม ศูนย์สี่สองเตปูกับสองห้าหก
ก็รู้ว่าปู่อยู่นี่มาแต่โดนแล้ว
ล่าง หกเก้าเม็ดเดียวครับผมเด้อล่างหกเก้าตัวเดียวครับ
บ้านญาติก็อยู่นี่เนาะ
งวดที่แล้วปูทรงให้ผมสี่หกครับ
ให้ให้
เด็กปูเคยเข่าสามตัวบ่อยมากครับผมเมื่อก่อนนะครับผม
ให้ ก่อนซื้อให้ภาวนาเอา ซอยลูกซอยเต้าให้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
หามีสายสัมพันธ์อยากสร้างแปลงให้มัน ศาสนาเฮาวัดว่าอารามเฮาที่เฮามาเพิงนั่น
ครับผมปู
ให้มันเจริญขึ้นเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดอย่าง
สาธุ
สาธุเจ้าที่เจ้าทางให้ปู่
อื่นเนาะ
ให้ผู้ข้าให้ เอฟ ซี
ครับผม
จะได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างหลังคานำเพิ่น
ล่างเม็ดเดียวครับผมหกเก้าครับผมยกขึ้น
อีกเนาะ
ช่วงทาสีนี่ถูกคัก
หน้าจอนะครับผมเนาะ
เงินไว้จักบาทเนาะประธานมาก็ซื้อสีประธานมาก็ทาแรงแม่นบ่
<laughs> ครับผม ครับผมปู
เอาขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกัน
ปูปูก็ซอยก็ไปมาพุ่น
ครับผม
เลยแล้ว
ตัวเลขขึ้นให้หน้า
แล้วเลย
อืม
จอเนาะค่ะเนาะ
เลยแล้ว